สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายน 2567 เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับ ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ครับ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ และถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ เป็นกำลังใจให้กันครับเอาละครับ เริ่มต้นในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ 1 จนถึง 15 มิถุนายนจะเป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดวันอังคารนั้น ต้องเรียกได้ว่าดูจะมีความสบายใจมากขึ้นในการทำงานนะครับ มีไพ่ The Lover ขึ้นมาไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการทำอะไรในช่วงนี้ของคนเกิดวันอังคารนั้น มักจะได้รับความ ร่วมมือหรือว่าได้รับการให้ความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดีนะครับ ใครที่ต้องไปติดต่องานไปดีลงานหรือว่าไปเจรจาธุรกิจ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะทำได้สำเร็จหรือว่าสามารถที่จะได้ผลการเจรจานะครับ ผลการพูดคุยออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหากับคนในที่ทำงาน หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆ ดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีครับ เป็นช่วงเวลาที่ความขัดแย้งดูจะเบาบางลง หรือหากใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสัมพันธภาพระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานนั้นดีอยู่แล้ว ก็ต้องถือได้ว่าในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างดีมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้ ดวงการงานต้องบอกว่าเนื้อหอมครับ จะเป็นช่วงเวลาที่มีคนต้องการตัวไปร่วมงาน หรือว่ามีข้อเสนอดีๆในเรื่องงานเข้ามานะครับ ยิ่งมีไพ่ราชาแห่งเหรียญ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงโอกาสที่ดีครับ และจะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องงานของคนเกิดวันอังคารครับ บางคนมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ ได้จับโปรเจกต์ใหญ่ หรือว่ามีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำอยู่ครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ ต้องบอกว่า 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าได้หุ้นส่วนที่ดี ได้ partner ดีนะครับ หรือว่าได้คู่ค้าที่ดีมาร่วมหุ้นนะครับ จะเจรจาธุรกิจจะตกลงต่อรองกับใครไม่มีเสียเปรียบครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขาย 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ได้จับเงินก้อนใหญ่ ได้จับเงินก้อนโตครับ คนเกิดวันอังคารครับ สิ่งที่คนเกิดวันอังคารต้องระวังในเรื่องงานนะครับ ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมา ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการงานในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา หรือว่าบางคนก็ได้ก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำอยู่นะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังครับ เมื่อมีไพ่ราชินีแห่งจันทร์ขึ้นมา เราจะพูดถึงการเตือนให้ระวัง คนอื่นมาสร้างปัญหาให้กับเราในเรื่องงาน หรือว่ามีคนที่ทำให้เรานั้นรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่าเบื่อกับสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามานะครับ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของความกังวลใจของตัวเราเองจะเป็นอุปสรรคปัญหาในงานหรือว่าในหน้าที่บางอย่างที่เราต้องทำในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้ครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ และในบรรดาคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้จะมีคนเกิดวันอังคารอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นกว่าคนเกิดวันอังคารทั่วๆไปครับ ได้แก่คนเกิดวันอังคารที่ทำอาชีพค้าขาย ทำงานบริการนะครับ ทำงานร้านอาหารนะครับ หรือว่าทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับคาเฟ่ภัตตาคารต่างๆ ดวงการงานในช่วง 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้ ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ถ้าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานหรือว่ายังไม่มีงานทำ 1 จนถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่ถ้าคุณสมัครงานก็มีเกณฑ์จะได้งานนะครับ หรือว่าอาจจะมีคนฝากงานให้ มีคนนะครับหยิบยื่นข้อเสนอดีๆในเรื่องงานมาให้เป็นช่วงเวลาที่สมัครงานก็มีเกณฑ์จะได้งานหางานมีเกณฑ์จะได้เจองานถูกใจได้เจองานที่ชอบเจองานที่ใช่หรือว่าเจองานที่เหมาะกับตัวเรานะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15มิถุนายน 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับ1จนถึง15มิถุนายนนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารโดดเด่นมากๆครับยิ่งมีไพ่6เหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้อย่างไม่ขาดมือนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเหลือกินเหลือใช้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องเงินหรือว่าติดขัดในเรื่องเงิน1จนถึง15มิถุนายนนี้มีไพ่1ถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการแก้ปัญหาได้มีความสบายใจในเรื่องเงินมากขึ้นได้รับการเติมเต็มได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างในเรื่องเงินหรือหากใครที่กำลังตั้งใจจะกู้เงินก็มีเกณฑ์จะกู้ได้มีเกณฑ์จะกู้ผ่านนะครับไพ่1เหรียญจะเป็นไพ่ที่แสดงถึงการเงินที่ดีของคนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้นเรียกได้ว่าการเงินดีมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางรวมถึงมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับรวมถึงความโชคดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือบางคนก็เป็นลักษณะของการมีความโชคดีในเรื่องของโชคลาภครับสิ่งที่คนเกิดวันอังคารต้องระวังคือในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้แม้การเงินจะดีแต่มีเกณฑ์จะใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากหรือมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนโตกับคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ดูในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าดวงโชคลาภนั้นโดดเด่นมีทั้งไพ่ 1ถ้วยและไพ่1เหรียญนะครับขึ้นมาทั้งหัวและท้ายของคำทำนายนะครับในตำแหน่งไพ่1เหรียญคือตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่1ถ้วยคือตำแหน่งจุดเริ่มต้นนะครับในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้นั่นหมายความว่าหากเสี่ยงโชคคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาแต่ละคนไม่เท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญเคล็ดลับนะครับการทำบุญของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้ให้ทำบุญกับคนในครอบครัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับบุพการีในครอบครัวก็จะเสริมบุญบารมีให้คนเกิดวันอังคารนั้นโชคดีและมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับวัน1จนถึง15มิถุนายน 2567 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15มิถุนายน 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคาร1จนถึง15มิถุนายนนี้ครับความรักความสัมพันธ์ดูจะเป็นเรื่องที่กะเกณฑ์ได้ยากสำหรับคนเกิดวันอังคารครับมีไพ่9ดาบขึ้นมาจะเป็นไพ่ที่ส่งอิทธิพลด้านลบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นมักจะมีเรื่องไม่สบายใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องให้คิดมากนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ไพ่6ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถหาทางออกหรือหาทางแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับมีไพ่8ดาบเราจะพูดถึงการที่ปัญหาบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลานะครับหรือว่ารอคอยเวลาหรือว่ารอคอยให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายด้วยตัวของมันเองนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่สิ่งที่ต้องระวังในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้คือระวังในเรื่องของการไปเจอคนไม่จริงใจนะครับหรือว่าไปเจอคนที่เข้ามา หาเราโดยที่ตั้งใจจะแสวงหาผลประโยชน์บางอย่างนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เข้ามารักจริงหรือว่าไม่ได้มีความจริงใจให้กับเราคนเกิดวันอังคารจะคบหาดูใจกับใครในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้ต้องดูให้ดีมากๆเลยนะครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันที่อาจจะแม้ไม่ใช่ปัญหาหนักนะครับหรือว่าไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงแต่สถานการณ์เนี่ยมันทำให้เกิดรอยร้าวหรือว่าเกิดความขัดแย้งเป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าพอคิดจะเลิกก็ยังเลิกไม่ได้เลิกไม่ขาดนะครับหรือว่าจะคบต่อก็อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีความสุขเป็นช่วงเวลาที่คนรักเนี่ยอาจจะทำให้เรานั้นอึดอัดใจหรือว่ามีความไม่สบายใจบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักในช่วง1จนถึง15มิถุนายนนี้ยังไม่ดีนักนะครับเรียกได้ว่าฟ้ายังไม่เปิดคนโสดยังไม่เจอคู่ยังไม่เจอคนที่ชอบยังไม่เจอคนที่ใช่บางคนที่เพิ่งเลิกลากันไปกับความรักครั้งเก่าก็ยัง move on ไม่ได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่คงต้องการเวลาในการรักษาแผลใจเยียวยาหัวใจนะครับคนโสดทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับให้ได้พบได้เจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับและสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับและถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณก็สามารถที่จะนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจก็แล้วกันคำทำนายใดที่เป็นคำทำนายนะครับที่เป็นคำทำนายด้านลบก็ขอให้ได้เตือนสติคนเกิดวันอังคารให้ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับสำหรับวันนี้ คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ